สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันแฟนของข่อยชื่อนายจันทร์เพ็ญ เวชชัยภูมิ อายุ 56 ปีค่ะ จังหวัดอุดรค่ะ แฟนเป็นไตมาได้ 5 ปี 6 ปีนี่แหละค่ะ จากปีแรกๆ หมอตรวจพ้ออยู่ในขั้น 5 แล้วค่ะ ไตเฮ็ดงาน 15% บาดนี้โอ้ย กลุ่มหมอเลยเลือกเข้าไปว่าสิฟอกแบบใด ฟอกฉุกเฉินน่ะสิฝังใส่ข้อบ่หรือใส่แขนหมอแนะนำก็กลับมาบ้านก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ค้นหายาตัวใดที่ว่าจะรักษาซอยได้ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่มียาที่จะรักษาไตค่ะ บ้านนี้เลยมาเจอเพจก็เลยโทรไปหาเพิ่นในมื้อนั้นเลยเพิ่นเลยแนะนำที่แรกเพิ่นให้กินอูมิ2ฮาร์ด1ก็เลยโทรสั่งมาสุดใหญ่ก็กินมื้อละ3ซองจ้า ได้เดือนแรกนี่ ไปหาหมอรอบรุ่นน่ะ ค่าของไตจาก 15% น่ะ ขึ้นมาเป็น 35 ค่ะ ก็เลยได้กินมาตลอดจนกระทั่งมื้อนี้ว่ามันเป็นปีที่3มื้อที่4เนี่ยค่ะ ปีแรกที่อันแฟนเป็นแฟนเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าเมียขับรถนักเรียนนี่ก็ได้ให้หลานมาขับแทน แล้วไถไร่ไถนาบ่ได้บ้านนี้แฟนก็เฮ็ดงานมาตลอดเลยค่ะบ่ได้พักได้เฮ็ดไร่ใส่นาปกติ จากปีแรกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังปัญหาหลังจากกินอูมิกับฮาร์ดร่วมกันแล้วซุมื้อนี้ลดลงค่ะ เพราะว่าค่าไตขึ้นมาก็ประมาณ 50% แล้วค่ะ กินทั้งฮาร์ดทั้งอูมิควบกันไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญก็คือการคุมอาหารของเฮา จากแฟนเคยกินรสจัด เดี๋ยวนี้นี่รสจัดก็ผ่อนลงค่ะ แต่ว่าตัดไปนี่คือพวกเนื้อ กับ ปลาแดกบ้านเฮานี่คือบ่ให้กินเลย ปีที่6ที่แฟนคุมตัวนี้ได้ค่ะ ของเพิ่นดีอีหลียอมรับจากที่จะได้ฟอกกับบ่ได้ฟอกก็ยืมมาได้จนกระทั่งทุกมื้อนี้ก็ถือว่าอูมิและฮาร์ดดีที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ